คู่มือหรือแนวทางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ เป็นเอกสารสำคัญที่ช่วยให้การทำงานภายในหน่วยงานมีมาตรฐานและเป็นระบบ หากไม่มีคู่มือที่ถูกต้องและครอบคลุม อาจทำให้เกิดปัญหาหลายประการเช่น ความสับสนในการทำงาน ความล่าช้า หรือข้อผิดพลาดที่อาจส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพของหน่วยงาน ดังนั้น การจัดทำคู่มือให้ถูกต้องและครอบคลุมทุกภารกิจจึงมีความจำเป็น และจะช่วยให้หน่วยงานได้ประโยชน์ในหลาย ๆ ด้านดังนี้ หนึ่ง สร้างมาตรฐานการทำงานที่ชัดเจน การกำหนดแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้อง ช่วยให้เจ้าหน้าที่ทุกคนปฏิบัติงานไปในทิศทางเดียวกัน ทำให้งานออกมามีคุณภาพอย่างสม่ำเสมอ สอง ลดข้อผิดพลาดในการทำงาน หากไม่มีแนวทางที่ชัดเจน เจ้าหน้าที่อาจปฏิบัติงานผิดพลาด หรือละเลยขั้นตอนสำคัญ การมีคู่มือที่ครอบคลุม จะช่วยให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้อง ลดความผิดพลาดที่อาจส่งผลเสียต่อองค์กรและประชาชน สาม เพิ่มประสิทธิภาพและลดความล่าช้า เมื่อเจ้าหน้าที่มีแนวทางที่ชัดเจน พวกเขาจะสามารถดำเนินงานได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องเสียเวลาไปกับการสอบถามหรือหาข้อมูลเพิ่มเติม ทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น สี่ รองรับการเปลี่ยนแปลงและการสืบทอดงาน ในกรณีมีเจ้าหน้าที่ใหม่เข้ามาทำงาน คู่มือปฏิบัติงานจะเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญ ที่ช่วยให้สามารถเรียนรู้และเข้าใจงานได้อย่างรวดเร็ว ลดระยะเวลาในการฝึกอบรม และทำให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพตั้งแต่เริ่มต้น ห้า สอดคล้องกับกฎหมายและระเบียบข้อบังคับ บางภารกิจอาจเกี่ยวข้องกับกฎหมาย ระเบียบ หรือข้อบังคับที่ต้องปฏิบัติตาม หากคู่มือครอบคลุมข้อกำหนดเหล่านี้ จะช่วยให้หน่วยงานสามารถดำเนินงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ลดความเสี่ยงต่อการถูกตรวจสอบหรือถูกลงโทษทางวินัย หก ส่งเสริมความโปร่งใสและตรวจสอบได้ คู่มือปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทำให้สามารถตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ได้ง่ายขึ้น ช่วยป้องกันการทำงานที่ผิดพลาด หรือการกระทำที่ไม่เป็นไปตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ กล่าวโดยสรุป การจัดทำคู่มือปฏิบัติงานให้ถูกต้องและครอบคลุมทุกภารกิจ เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะช่วยให้การทำงานมีมาตรฐาน ลดข้อผิดพลาด เพิ่มประสิทธิภาพ รองรับการเปลี่ยนแปลง และทำให้การดำเนินงานเป็นไปตามกฎหมาย การมีแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน จึงนับเป็นหัวใจสำคัญของการบริหารงานองค์กรที่โปร่งใส มีประสิทธิภาพ และยั่งยืน กลุ่มงานป้องกันการทุจริต สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดปทุมธานี ขอส่งเสริมและสนับสนุนให้หน่วยงานที่เข้าร่วมประเมิน ไอ ที เอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้จัดทำคู่มือและเปิดเผยคู่มือการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทุกภารกิจ